ของสังคมของคุณภาพชีวิตของคนนะคะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็จะมีการทำงานร่วมกันนะคะมีตัวแทนของทางอบต.มานะคะวันนี้ก็ทราบว่าต่อไปเนี่ยค่ะคือถ้าท่านจะเริ่มนำร่องนะคะท่านช่วยแจ้งนิดนะคะว่าท่านพร้อมที่จะเริ่มนำร่องเพื่อจะทำงานร่วมกันนะคะทั้งในอบต.กับทางกระทรวงยุติธรรมนะคะ แล้วก็ ในกลยุทธ์ในเรื่องของการสนับสนุนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการอำนวยความยุติธรรมนะคะพอเรามีกลยุทธ์นี้เนี่ยค่ะก็เลยมีเรื่องของการจัดสรรงบประมาณในการที่จะมาอบรมนะคะเชิญท่านมาอบรมมาทำความเข้าใจมาเพื่อจะมาทำงานร่วมกันนะคะนั้นก็เลยจะเป็นลักษณะของการทำงานที่ค่อนข้างยากนะคะ ในส่วนของกรมนะคะณตอนนี้เนี่ยค่ะคือเมื่อ ปีก่อนโน้นกับปีที่แล้วนะคะแล้วก็ปีนี้เนี่ยค่ะก็ยังในส่วนของการแก้ไขปัญหาคนล้นคุกเนี่ยก็ยังจำเป็นนะคะที่งานกรมยุติธรรมจะต้องเข้าไปช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาคนล้นคุก เมื่อคุกจำทั่วประเทศนี้มีนักโทษได้ประมาณ 200,000 คนไม่เกินนั้นตอนนี้มีอยู่คนล้นคุกก็ต้องปล่อยตัวออกมาเร็วขึ้นนะคะพอปล่อยออกมาเร็วขึ้นคนก็กลับมาอยู่ในชุมชน กลับมาอยู่ในชุมชนคือความรับผิดชอบของใคร หนึ่งชุมชนเราปฏิเสธไม่ได้เลยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะในการปล่อยตัว ออกมาจากคุกก่อนครบกำหนดโทษนี่ก็จะมีมากขึ้นนะคะปีนี้ก็ไม่น่าจะทั่วประเทศก็ไม่ต่ำกว่า 50,000 นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรักษางานเสพผู้ติดยาเสพติดตามพรบฟื้นฟูเนี่ยค่ะในเรื่องของผู้เสพผู้ติดยาเสพติดก็มีปริมาณการเสพการติดเยอะ ยังไงผู้เสพผู้ติดมิใช่อาชญากรนะคะเขาคือผู้ป่วยที่จะต้องได้รับการบำบัดรักษาและก็ดูแลนะคะให้คำแนะนำปรึกษานะคะเพื่ออนาคตของตัวเขาเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยค่ะท่านจะได้เรียนรู้ว่า ท่านเนี่ย จะดูแล นะคะดูแลผู้ถูกคุมความประพฤติยังไงนะคะผู้เข้ารับการฟื้นฟู ยังไงนะคะแล้วก็ แต่ถ้าท่านบอกว่าท่านมาแล้ววันนี้ท่าน ไม่พร้อมที่จะดูแลก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าให้รู้ว่าเรามีการทำงานแบบนี้นะนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะมีเรื่องของการ พัฒนาปรับปรุงกฎหมายนี่เป็นเรื่องของกรมนะคะแล้วก็สิ่งที่เน้นนะคะ ในปีนี้ก็คือเรื่องของการสงเคราะห์ผู้ถูกคุมความประพฤตินะคะเพื่อจะให้เขามีอาชีพมีรายได้นะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยค่ะเรื่องของทรัพยากรชุมชนเนี่ยค่ะ สามารถที่จะนำมาใช้ในการที่จะช่วยเหลือสงเคราะห์นะคะหลายท่านเป็นผู้รับเหมาหลายท่าน มีเครือข่ายที่จะ ส่งเสริมให้คนมีงานทำมีอาชีพนะคะหลายท่านมีความสามารถในการฝึกอาชีพเนี่ยค่ะตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะช่วย นะคะช่วยน้องๆผู้ถูกคุมความประพฤติผู้เข้ารับการฟื้นฟูในการที่จะช่วยเหลือให้เขามีงานทำมีอาชีพมีฝีมือนะคะมีอนาคตนะคะก็จะเน้นในเรื่องของการสงเคราะห์ศูนย์ยุติธรรมชุมชน ของฝั่งอำเภอสิงหนครนะคะอำเภอสิงหนครเนี่ยก็ประสานมานะคะทางประธานศูนย์ประสานมาว่าอายุก็ประมาณ100 คนเนี่ยค่ะก็อยากให้ทางสำนักงานยุติธรรมเนี่ยค่ะไปให้ความรู้ด้านกฎหมายนะคะแก่ผู้สูงอายุนะคะ ก็เลยทางเราเนี่ยค่ะก็ประสานเชิญแล้วก็คนที่มาเนี่ยก็เขามาประชุมอยู่แล้วก็ได้ความรู้ด้านกฎหมายไปด้วยชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำงานในลักษณะนี้ก็ทำงานได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้เงินก็ได้นะคะ นี้อยากเรียนว่าถ้าท่านไหนประสงค์จะทำแบบนั้นก็ยินดีนะคะ
นะคะก็จะเป็นการบรรยายนะคะในหัวข้อบริหารจัดการทรัพยากรชุมชนในการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิดนะคะซึ่งวิทยากรก็ได้ถึงมาณที่แห่งนี้แล้วนะคะรอเวลาสักครู่นะคะ ไม่ทราบว่าบางท่านคงยังไม่ได้ทานข้าวเช้ามา ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพนักงานทางโรงแรมเขาจะเสิร์ฟกาแฟ ในที่นั่งเลยนะคะ อำเภออื่นที่ไม่ได้มาร่วมในวันนี้ก็คงจะไปร่วมอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดสงขลาหรือไม่ก็กรุงเทพนะคะได้ข่าวว่าไปกันเยอะนะคะ เป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยมา 15 ปีนะคะท่านทำงานร่วมกับภาคประชาสังคมและเป็นที่ปรึกษาสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนะคะปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณสงขลานะคะขอทุกท่านปรบมือต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงษ์จิตนิ